เรามาฟังเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่ใหม่เมืองชุมแพค่ะหมานแน่แต่ผัวเพิ่นหมานแน่แต่ผัวเขา
เบื่อจังผู้ชายชอบไลน์มาหลอกว่าบ่มีเมีย รวมตัวเดินขอเคลียร์
อ้ายหัดมีเมียจอย เจอมาหลายบ่หน่อย
คนเห็นจนเป็น
ข่าวแน่นอน
มา
มันตั้งแต่ผัวเขา มีบ่เบาบางบางให้เธอบาง เมียเทนอ น้อยใจ เออ มันตั้งแต่ผัวเขา ชีวิตเราจะเป็นอีหยัง เกิดมาเพื่อจะคอยทางถ้าเขาบอกว่าต้องนอนเดียวได้ เจอบ่อยคน เมียมีทุกคนทุกราย แอบคบหลบซ่อนเรื่อยไป สั่งแน่หัวใจมันแต่หัวเขา บางมาทางออนไลน์ บางมาตามสายงานการที่ทำวางตัวมาอุ้มประทัมเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวสปอร์ต บาง เจอคนนี้ก็เจอคนนั้นคือเก่า ล่าสุด ลงคบผัวเขามันเจ็บมันเหงาย้อนหูทีหลัง ไปเดินห้างดูหนังกันบ่อยไปเดินห้างดูหนังกันบ่อยที่ไปใส่คอยระวังอย่าอายที่จับได้บ่เศร้าลอยข้าเจ้าก็ตื่นเต้นคือกันมาแต่นอกของเขาเฮ็ดกันได้เศร้าได้ ถ้ามาต้องใส่จักสิเฮ็ดจังไรแล้วหามาหมดแล้วบ่เจอผู้บ่าวสักที มารู้สึกผู้บ่าวละหน่อยอีหลี คนหาสามีมีแต่ผัวเขาอ้อยต้อยมาจอบลอยเป็นน้อยก็ได้ตั้งใจ ก็อยากแย่งไปผัวเขาก็มาบ่อยๆอยากเป็นแบบนี้ไปโดนอยู่เด้อโตคอยหาบ่าวสำน้อยหัวใจว่างๆบ่มี ยืมคุณพี่สามีเขาก่อนยืมคุณพี่สามีเขาก่อน มือได้เหงาไฟเอาไข่หอนผ่านมือผ่านวันอยากเจอเหมือนกันแล้วคนโสดจริงใจบ่ฮู้มือใดเนาะสิพ่อผู้บ่าว มันแต่ผัวเขา จนเหงา แล้ว ถ่ายทอดโดยอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยค่ะ ปลายปากกาของอาจารย์ซอนะคะ นักเขียนฝรั่งหนุ่มรูปหล่อที่มากด้วยความสามารถ ฝากพี่น้องแฟนคลับด้วยเด้อค่ะเด้อ